สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมผมก็มาตามสัญญานะครับ ว่าจะสรรหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาดูรถแปลงร่างกันบ้างดีกว่าครับโอ้โหเป็นรถแบบยาวๆแปลกๆเป็นของเก่าเก็บนะครับผมชุดนี้จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดพูดเร็วไปบ้างอะไรก็ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูรถสี่คันรวมร่างครับเพราะว่าคลิปก่อนก็ดูไดโนเสาร์สี่รูปแบบรวมร่างไปนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับก็เอานี่ตัวล่างก่อนเลยด้วยกันนะเนี่ยเป็นรถคล้ายๆรถมิกเซอร์ก็คือรถที่ผสมปูนนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับสีแดงนะครับก็คล้ายเป็นรถพวกรถที่ว่ากู้กู้เออดับเพลิงนะกู้ภัยดับเพลิงอ่ะมีมีบันไดนะขึ้นลงได้แบบหนีไฟอย่างเงี้ยครับผมส่วนเอ่อคันที่สีเหลืองนี่นะก็เป็นคล้ายๆรถรถดำนะฮะรถดำใส่ดินแล้วก็ดำขึ้นดำลงแต่ตัวเนี้ยจะแปลกเขาเพื่อนแล้วครับสีน้ำเงินนะครับผมเห็นไหมปกติแล้วเขาจะเป็นรถคล้ายว่าคล้ายๆรถเคนแต่นี้กลายเป็นรถเจาะเกาะมีหัวเจาะเกาะว่าอยู่อยู่ข้างบนนี่ฮะแพ็คนี่เหลืองอ่อยเลยฮะเพราะว่าเก็บมานานแล้วครับคิดว่าน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วครับแบบนี้ครับก็นำมารีวิวท่านได้ชมนะครับดูด้านข้างกล่องนะครับผมก็จะมีเป็นการแปลงร่างนะครับเนี่ยตัวสีเขียวก็แล้วใส่ร่างแล้วก็เอามารวมร่างกันได้ด้วยสีเหลืองก็แปลงร่างแล้วมารวมร่างกันจะเป็นหุ่นตัวนี้นะครับผมด้านนี้เหรอครับด้านนี้ก็เขียนว่า protect on box นะครับผมก็เป็นภาษาอังกฤษอันเดียวที่ว่าผมอ่านออกนอกนั้นก็เป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกนะครับก็ตัวสีน้ำเงินก็แปลงร่างได้นะครับตัวสีแดงก็แปลงร่างได้แบบนี้อ่ะตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็ฮะสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับก็มารวมร่างก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมเท่ดีจริงๆเลยนะครับผมนี่ฮะดูด้านหลังแพ็คดีกว่าครับด้านหลังแพ็คนะครับผมด้านหลังแพ็คเอาตัวสีเขียวก่อนเลยนะฮะตัวสีเขียวก็มีวิธีการแปลงร่างหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขั้นตอนก็จะเสร็จนะครับผมนี่ฮะสี่ขั้นตอนก็เป็นรถมิกเซอร์หรือว่ารถผสมปูนนะครับผมตัวสีเหลืองก็จะเป็นรถดำก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขั้นตอนเหมือนกันครับก็จะเป็นหุ่นอีกตัวนึงครับผมชื่อเขาก็แปลกๆนะครับผมอะไรเนี่ยนะคอลลีจนะครับอันนี้อะไรเนี่ยนะอันนี้อะไรนะรับดับอัพดับอะไรนะครับนี่ fire engine โอ้โหนี่ซับเพนนะครับผมอ่ามาดูตัวสีแดงต่อครับตัวสีแดงก็แปลงร่างสี่ขั้นตอนนะครับนี่ก็จะเป็นรถ เออที่บันไดนะครับรถดับเพลิงนั่นเองครับเนี่ยแบบนี้นะครับผมส่วนตัวสีน้ำเงินนะครับเนี่ยฮะตรงนี้เป็นรถเครนนะครับผมเห็นไหมมีที่ยกเครนขึ้นขึ้นลงลงนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเนี่ยรถเครนฮะเนี่ยมีเครนติดยงข้างหลังนะครับแต่ตัวนี้แปลกจริงๆแล้วครับเนี่ยของ Stock Off นะฮะกลายเป็นรถคล้ายๆขุดเจาะอย่างเงี้ยฮะขุดเจาะขุดเจาะภูเขาอะไรขุดเจาะดินครับผมอ่ะอันนี้ก็ให้ดูขนาดกล่องก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมรีวิวเนี่ยผมชอบบันทึกข้อมูลนะครับผมว่าเออฟาร์ม สูงความกว้างของกล่องหรือว่าตัวหุ่นขนาดไหนนะครับสามสิบสามเซนครับผมสามสิบสามเซนความกว้างนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักสามสิบสามเซนเช่นกันครับก็เป็นสามสิบสามคูณสามสิบสามนะครับผมอ่าหน้ากล่องก็มีแค่นี้เองนะครับผมด้านหลังกล่องก็มีแค่นี้เองนะฮะมีกระสุนปืนให้ด้วยนะฮะกระสุนเล็กๆเล็กๆตั้งหลายดอกนะครับผมอ่าแบบนี้นะฮะปึ๊บดูเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูเลยดีกว่านะครับผมนะฮะเอออย่างเงี้ยครับการรีวิวของเล่นบางทีผมก็ชอบแบบว่ารีวิวแบบบันทึกข้อมูลไว้ว่าเราจะรู้ว่าเออหุ่นตัวนี้มาจากที่ไหนนะครับผมก็ไปซื้อตามตลาดสมัยก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีขายนะครับผมนะฮะซื้อเก็บไว้นะครับผมมาเล่นได้ตลอดนะครับผมของเล่นถ้าเราเก็บรักษาไว้มันก็จะไม่เสียโอ้โหแสดงว่าหุ่นเพียบนะมีสติ๊กเกอร์หลุดมาหนึ่งชิ้นนะครับผมต้องเก็บไว้ใส่สองชิ้นนะครับผมนะฮะสามชิ้นโอ้โหหลุดเพียบนะครับเนี่ยเก่าเก่าจริงๆนะครับผมเออของเล่นเก่าๆก็จะมีปัญหาเรื่องสติ๊กเกอร์เรื่องหักเรื่องกรอบแบบนี้อันนี้เป็นของ Stock of G นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับผมอ่ะนี่มาแกะเลย ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอืมโอ้โหสุดๆนะฮะอ่ะจัดแพ็ค เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม อือหือ เหลืองอ๋อยแล้วครับผมแพ็คอ่ะได้มาหนึ่งคันแล้วครับผมแกะก็ต้องระวังครับกลัวจะหักนะฮะกรอบหลุดมาแล้วครับ อือหือเหลืองอ๋อยสองคันแล้วครับผมอ่ะต่อไปมาดูคันที่สามปืบออกมาแล้วครับผมอืมคันที่สี่ เออออกมาแป๊บมีอะไรมาให้เนี่ยนี่อีกมีเคนอีกหลุดหลุดปืบตรงนี้อ่ะนี่มิกโอ้โหตรงนี้มีงานหนึ่ง นี่ก็หลุดล่วงมาปุ๊บเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่ดูอาวุธเขาดีกว่านี่กระสุนปืนนี่มีอะไรเอ่ย แกะเลย อืม อ่ะ อืมโอ้มีหัวให้นะครับผมสองหัวจบเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีแค่นี้เองนะครับผมอ่าแบบเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เรามาดูกันดีกว่าก็เรียกว่าเก็บเก่าเก่าเก็บมากๆเลยครับนี่กระสุนปืนให้สองแฝงเลยนะครับผมมีกระสุนปืนให้อ่าแป๊บนะแล้วฮะเดี๋ยวจัดจัดให้ดีๆก่อนดีกว่านะครับผม อืมโอเคครับนี่มาดูกันเลยเอ่อตัวสีแดงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่หลุดล่วงมาแล้ว เดี๋ยวผมเอาที่ใส่ก่อนตรงนี้อยู่ตรงนี้ปึ๊บอ่าฮะนี่ก็คงจะเสียบแบบนี้นะครับผม อ่าเรียบร้อยเพราะว่าแพ็คเข้ามาอย่างนี้นะครับผมอันนี้คงจะพับลงกันอย่างนี้อ่าโอเคเรียบร้อยนี่นะครับผมก็จะเป็นรถดับเพลิงนะเป็นรถที่ว่ายกลิฟต์โอ้นี่เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยครับผมปึ๊บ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 นะครับอ่ะ หนึ่งคันแล้วนะครับผมต่อไปเส้นสีเขียวก็พับลงแบบนี้ปื๊บนี่เป็นรถมิกเซอร์เสียบเข้าไปเลยปื๊บอย่างนี้อ่า นี่ฮะแบบรถมิกเซอร์นะครับผม อืมแล้วก็มีรถ dump นะฮะรถ dump ปืบโอเค หนึ่งสองสามนี่จริงๆจะเป็นรถเออเรียกว่ารถรถเคนไปมากลายเป็นรถหัวเจาะแต่ผมชอบโครเมียมครับสวยมากเลยวิงวิงเลยครับผมอ่ะอ่ะลองวัดขนาดให้ดูสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าดูดูแล้วขนาดทุกคันจะเท่ากันนะครับอยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนสิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับผม สิบเอ็ดเซนครึ่งความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักสามเซนนะครับผมนี่โอ้ตรงนี้มีมีชิ้นใสด้วยครับเงาแวบแวบแวบเลยฮะสวยมากๆเลยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นหัวหุ่นเลยนะครับเห็นหัวหุ่นเลยนะครับผมเอ่อหุ่นสี่ตัวนี่นะครับผมก็คงจะมาจากเรื่องฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับ The King of Best เอ่ออะไรนะกากากาไกก้านะครับผมโอ้โหเรียกยากนิดนึงนะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตัวสีแดงนะครับตัวสีแดงก็ชื่อว่าเอ็นริวนะครับเอ็นริวเอ็นริวเอ็นริวนะครับผมตัวสีเอ่อน้ำเงินตัวน้ำเงินนี่ก็ชื่อว่าเฮียริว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 นะครับหรือว่าเรียกเฮียริวก็ได้ครับเฮียริวนะไงเฮียริวนะครับผมตัวสีเขียวชื่อว่าฟูริวฟูริวนะครับผมฟูริวโอ้โหริวริวหมดเลยครับพี่น้องตระกูลริวนะครับผมตัวสีเหลืองที่ว่าไรริวไรริวนะครับตัวก็ขนาดเท่ากันหมดนะครับผมอ่ะมาสักสิบเอ็ดเซนครึ่งสิบสองเซนสวยจริงๆครับมีชิ้นใสนะครับผมนี่สี่แบบสี่ตัวอือหือบึ้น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 ล้อตัวนี้หมุนได้นะครับผมนี่เห็นหัวหุ่นสวยจริงๆเลยครับผมโอเคนะฮะนี่นี่ก็เป็นแบบนี้ ให้ดูทุกคันเลยปึ๊บนะคือสีแดงก็เหมือนกันครับผมตัวสีแดงก็มีลูกเล่นตรงนี้อย่างเดียวนะครับผมตรงนี้คงจะถอดออกได้ไหมฮะแล้วก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลงแบบนี้ได้ยกนี้ได้นะครับผมปึ๊บอ่า ก็มีอยู่แค่นี้เองครับส่วนตรงนี้ก็จะมีสองชิ้น นะฮะเป็นหน้าอกมั้งครับผมอ่าหลุดหลุดร่วงๆสติ๊กเกอร์หลุดไปแล้วฮะนี่ก็จะเป็นหัวหุ่นสำหรับเอ่อรวมร่างเป็นตัวใหญ่นะครับผมนี่หัวหุ่นนะครับผมให้ดูนะครับอ่ะต่อไปเรามาเล่นแปลงร่างสักเอ่อสี่ตัวก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้ก็คงจะเล่นอะไรไม่มากไม่ได้นะครับอ่ะเอาที่ตัวสีสีแดงก่อนเลยกันนะครับผมสีแดงเอาโหอันนี้ชื่อเอ็นริวนะครับเอ็นริวนะครับ transform โอ้โหเข้าไปบึ้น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 วิ่งได้บึ้นบึ้นบึ้น transform เฮียริวเอ้ยเอ็นริวมาเรียกชื่อผิดชื่อถูกนะครับผมยังไงตีเอ่ยปึ๊บนี่พับตรงนี้ก่อนตึ๊ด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 อ่าพับเรียบร้อยแล้วตึ๊ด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 เออ เรียบร้อยอู้ปึ๊บนี่แล้วครับผม ปึ๊บแยกออกแยกโอ้เล่นไปสติ๊กเกอร์หลุดไป <laughs> ของเก่าก็แบบนี้แหละครับผมนานๆเอามาเล่นทีก็สนุกดีครับนี่หมุนได้นะครับปึ๊บเอาขึ้นไป กลางมือออกตื้อตึ๊บตึ๊บพับแขนจึ๊บตึ๊บจึ๊บอ้าวเรียบร้อยเอาละครับ เอ็นริว เอ็นริวก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผม อืม เออ โอ้ตรงนี้มีขาไหมเอ่ย นะรู้สึกอ๋อต้องหมุนตัวครับตึ๊ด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 นี่ฮะผมก็ว่าแล้วขาอยู่ไหนโอ้โหนะครับผมนี่นะครับอันนี้ขากับเท้าอยู่ตรงนี้นะครับผม จบเรียบร้อยก็จะได้เป็นนะครับเอ็นริวนะครับผมนี่เอ็นริวก็จะพับตรงนี้ขึ้นหน่อยเท่ๆ ฮะก็จะเป็นแบบนี้อ้าวยื่น อืม ตรงนี้ถอดได้นะครับผมเป็นอาวุธเขานะครับถอดได้นะครับผมติดเข้าไปแบบนี้นะครับผมอ่ะปึ๊บพับเข้าไปปื้มเรียบร้อยแล้วฮะก็จะกลายเป็น เอ็นริวอันนี้อาวุธปืนก็นะครับก็มาใส่เดินได้ปึ๊บปืนนะใส่ปึ๊บเข้าไปแบบนี้ นี่อาวุธปืนของเอ็นริวเขา จะติดยากนิดนึงครับผมเพราะว่ารูเล็กเหลือเกิน เรียบร้อย ติดกระหลุดอีก อ่าแล้วฮะก็ประมาณนี้นะครับผม นี่แล้วครับอ่าอืม ได้แล้วครับผมอ่ะลองวัดความสูงดูสักนิดนะครับผมสำหรับเออเอ็นริวนะครับผมเอ็นริวนี่ก็ความสูงก็อยู่ที่อยู่ที่ประมาณสักสิบเซนสิบเซนนะครับผมสิบเซนอ่าต่อไปมาดูตัวที่สองกันครับเอาตัวไหนดีสีน้ำเงินแล้วกัน อ่าเฮียริวเฮียริวหรือว่าเคียวริวนั่นเองครับการแปลงร่างเหมือนกันหมดครับผมปืดปืดปืดพอดูตัวหุ่นเหมือนกันหมดแบบนี้นะครับผมพับเข้าไป transform ปึ๊บตามแข็งออกติบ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  นี่ก็ พับอย่างนี้นี่หมุนนะตรงนี้ ก็คงจะติดแบบเนี้ย อืม อืม ติดแบบไหนเอ่ยกลัวจะผิดพลาดนะครับผมนี่อย่างนี้โอเค แล้วก็หมุนลงมาปืบใช่ไหมเอ่ยปึ๊บอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่เราจะเล่น นี่ฮะก็จะได้เรียบร้อยครับตรงนี้ก็ยกขึ้นมาในหัวเขาจะโผล่นี่ฮะปึ๊บนะฮะติดเข้าไปใหม่ แค่นี้เองครับจบนะครับผม ก็จะได้หุ่นอีกตัวนะครับก็จะเป็นเอ่อหุ่น เหมือนเหมือนกัน อืมตรงนี้ต้องหมุนครับผมผมก็จำผิดจำถูกทุกทีเลยฮะต้องหมุนตัวนะครับผมแล้วก็เอาขาออกนะครับอืม ปืบปืบเงี้ยฮะเอาขาออก อือติดแน่นเลยครับผมอือโอเคเรียบร้อย อ่า เฮียริวโอเคปุ๊บอ่าเฮียริวแบบไหนเอ่ยปุ๊บ นี่พับนี้แล้วกันปุ๊บ นี่พับอย่างนี้ฮะ อ่าแขนก็เหมือนกันครับผมเอาลงมายืดมือออกนะครับผมก็ดัดเอาตามใจชอบปุ๊บ นี่ เอาละฮะอืมเรียบร้อยก็มีอาวุธเหมือนกันนะครับผม อาวุธเขาก็จะเหมือนกันนี่อาวุธก็เป็นสีน้ำเงิน ก็เอาตรงนี้เสียบเข้าไป ปึ๊บอ่าใส่อาวุธ ปึ๊บเรียบร้อยอ่าสองตัวแล้วครับผมต่อไปมาดูเอ่อตัวที่สาม ที่สามนะครับก็เป็นสีเหลืองแล้วกันนี่ไรริวนะครับผมโอ้แปลงร่างง่ายเหมือนกันหมดครับผมนี่มุดหมุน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 เอาขาออก ปืบปืบ จบเรียบร้อยนะครับผมนี่พับนี่พับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่เอามือออกแป๊บมือออกปึ๊บ เรียบร้อยตอนนี้ก็หมุนลงนี่ปึ๊บ ครับอย่างนี้ปึ๊บก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม จบอ่าต่อไปมาดูตัวที่สี่ครับผมปึ๊บเลยเลยปึ๊บปึ๊บหืมปึ๊บพับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บเอาขาออกปึ๊บยืดปึ๊บปึ๊บหมุนตัวจืดแยกแขนซ้ายขวาแปลงมือปึ๊บพับไหล่ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมสี่แบบสี่ตัวนะครับผมอ่าแล้วครับผมนี่แล้วแต่เราจะเล่นเลยครับความสูงเท่ากันหมดนะครับผมความสูงก็เท่ากันหมด ขาเอาขาออกก่อน โอเค จบอ่าฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันให้เต็มๆว่าสี่ตัวจะเป็นแบบไหนนะครับผม เอาละครับผมก็ได้ดูการแปลงร่างนะครับหุ่นสี่แบบสี่ตัวไปเรียบร้อยนะครับผมผมก็เอามาจัดท่าทางลองเล่นดูโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นรวมร่างให้ชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้เลยนะครับผมจะได้ดูการแปลงร่างการรวมร่างและลูกเล่นของเขามีลูกเล่นซ่อนลูกเล่นเด็ดยังไงอย่างเดี๋ยวชมคลิปหน้าเลยครับผมคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะว่า ของเด็ดๆนะครับต้องค่อยๆเล่นนะฮะต้องค่อยๆระวังต้องค่อยๆรักษานะครับผมมันจะหาดูยากแล้วก็เล่นยากจริงๆนะครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวชมกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเอาละครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ